ทำไมซ่งซียังไม่มาหรือว่าเธอแอบดื่มกาแฟฉันไปแล้ว ไม่เข้าใจประธานเลยทำไมจ้างคนแบบนั้นมาพวกเธอว่าเขามีรสนิยมแปลกปะ
ไม่มีอย่างอื่นให้ทำเหรอ วันวันเอาแต่เมาส์คนอื่นถ้าเลขาซ่งได้ยินเข้าระวังจะฟ้องท่านประธานนะ
ก็แค่เลขาตัวเล็กๆไม่เห็นต้องกลัวไม่มีปัญญาหรอก
ประธานเองก็คงไม่สนใจหรอกหน้ายังไม่มองเลยที่ห้ามคบกันในที่ทำงานก็เพื่อเตือนเธออย่าได้คิดเกินเลย นางฟ้าเป็นเลขาคนใหม่เหรอเนี่ยนั่นมันที่เลขาส่งนะหรือเธอมาทำแทนนะ
หรือว่าท่านประธานตาสว่าง ไล่เลขานั่นไปแล้ว
ฉัน ก็คือเลขาส่งไง
ฮะ เออฮะ
อ๋อเกือบลืมไป
เอ๊ะ
อเมริกาโน่หวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนปากดี
อุ๊ยกาแฟฉัน
มัวแต่สาดใส่อย่างนี้จนลืม นี่
ได้โอ้โหหมดกัน
น่าขยะแขยง
โอ้โหรู้หมดเลย
ท่านประธาน รบกวนท่านเซ็นด้วยค่ะ
เหตุผลล่ะ
ท่านประธาน ฉันไม่ค่อยพอใจฟอร์มของเมื่อคืนสักเท่าไหร่ พวกเราแยกกันด้วยดีท่ะ
เลขาซ่งไม่พอใจตรงไหนของเมื่อคืนกันนะ เรื่องงาน หรือว่าเรื่องบนเตียง
ฉันว่าท่านประธานเมื่อคืนเล่นแรงไปค่ะ ฉันไม่ชอบแบบนั้น
อ๋อ ถ้าคุณไม่ชอบแบบจัดเต็มงั้นคุณ ชอบแบบเร็วๆงั้นเหรอ
ฉันชอบแบบพอดีพอดีค่ะ
เข้าใจแล้ว
ขอบคุณท่านประธานค่ะฉันจะรีบยื่นไปที่ฝ่ายบุคคล ฮัลโหลสำนักงานอสังหาฉันจะขายบ้าน ขอคนที่จ่ายเงินสด วันโอนเร็วที่สุดคือพรุ่งนี้
ว้าว
เธอคือเลขาซ่งจริงๆเหรอก็เมื่อก่อนเธอฟันเหยินออกจะตาย ตอนนี้สวยเหมือนนางฟ้าเลย
ทีนี้เชื่อกันหรือยัง
เลขาส่งสวยขนาดนี้ทำไมแต่ก่อนถึงแต่งตัวเฉยๆ
ถ้าฉันใช้หน้าแบบนี้ตั้งแต่แรกบางคนคงพูดว่าฉันใช้เส้นสายถึงได้เป็นหัวหน้าเลขาน่ะสิ
อย่างนี้
เธอใช่เสี่ยวซีจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ ฉันคือ พินซีซี
<laughs> ฉันบอกแล้วไงว่าเธอสวยจะตาย เออแต่ก่อนนี่ทำไมต้องแต่งให้ดูแย่ด้วย แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงเผยหน้าจริงล่ะ
อ๋อเหนื่อยแล้วอยากใช้ชีวิตแบบที่เป็นตัวเอง
เลขาส่งหลังมื้อเที่ยงเข้ามาที่ห้องผมหน่อย
ค่ะท่านประธาน
เข้ามา เลขาส่งผมไม่ค่อยมีอารมณ์กินป้อนผมหน่อย
ท่านประธานคะถ้าป้อนข้าวได้โบนัสไหมต้องมีค่าตอบแทน
แล้วเลขาส่งว่าควรได้เท่าไหร่
ป้อนครั้งหนึ่งพันเดียวก็พอแล้วค่ะ ฉันเป็นคนซื่อๆ
ก่อนหน้านี้ผมก็คิดว่าคุณน่ะ เป็นคนซื่อ
เรื่องเมื่อคืนก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้เราต้องโฟกัสที่เงิน
ดีเลยโฟกัสที่เงิน ถ้าเลขาส่งป้อนได้ดี ผมจะไม่ต่อรองเลยสักนิดแถมยังให้โบนัสคูณสิบแบบก้อนโต